ตามประเด็นในเรื่องของการแก้ไขข้อพิพาทระหว่างฆราวาสกับพระสงฆ์นะฮะ
อืม ค่ะ
รวมทั้งการเรียกศรัทธาคืนจากพุทธศาสนิกชนกันสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็มีข่าวคราวที่เกิดขึ้นในวงการพระสงฆ์เป็นจำนวนมากนะครับอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งฮะกรณีล่าสุดนะครับของหลวงปู่แสง
ค่ะ
ที่หมอปลาเนี่ยนำทีมของตัวเองแล้วก็คณะนักข่าวเนี่ยบุกไปที่วัดของหลวงปู่แสงนะครับแล้วก็ภาพที่ปรากฏออกมาบางคนก็บอกว่าเป็นการกระทำที่อาจจะล่วงเกินมีการใช้วาจามีการพูดอะไรที่ดูเหมือนจะล่วงเกิน
อืม ค่ะ
นะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับทางศาสนาพุทธนะครับคุณอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เมื่อวานท่านก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าตอนนี้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติดำเนินการในส่วนที่จำเป็น ซึ่งท่านบอกว่ามีคำสั่งให้สำนักพุทธเนี่ยแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อจะดำเนินการตั้งแต่ต้นตอที่เกิดปัญหาแล้วนะครับตรวจสอบกันตั้งแต่ต้นทุกเรื่องเลยแต่ว่าไม่ได้เป็นข่าวออกไป
ค่ะ อืม
ท่านก็บอกว่าอย่าลืมว่าพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยมีมา 2,500 ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการผิดพระวินัยทั้งในเรื่องของปาราชิกหรือว่าสิ่งต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเห็นมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันศาสนาพุทธมีมากกว่า 2,500 ปีคงไม่ต้องไปพึ่งใครหรอกถ้าว่าอย่างนี้นะไม่ต้องไปพึ่งใครเพียงคนใดคนหนึ่งที่มาบอกว่าจะมาบริหารจัดการองค์กรพุทธเรามีพระสงฆ์ที่เป็นตัวแทนขององค์กรพระพุทธเจ้าดูแลมาโดยตลอดอยู่แล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็อยู่มาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยคงไม่ต้องไปพึ่งพาบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่บอกว่าจะมาทำเพื่อศาสนา แล้วความคิดส่วนตัวท่านนะท่านบอกว่าการกระทำบางอย่างเนี่ยมันเหมือนจะดีนะแต่อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยทำให้ผู้คนมองผ้าเหลืองมองศาสนาไปอีกอย่างหนึ่งเลยท่านคิดว่าท่านทำถูกแล้วหรือระยะยาวเนี่ยทำไม่ถูกแน่นอนท่านว่าอย่างนี้นะครับแต่ก็จะมีประเด็นอย่างนี้ฮะคุณกนณัฐ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการอ้างว่า ทางสำนักพุทธเนี่ยยังไม่มีความเข้มแข็งเพียงพอยังมีความ ขาดตกบกพร่องไปในบางส่วนนะครับประเด็นนี้ท่านอนุชาท่านก็ตอบผู้สื่อข่าวเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะ เกี่ยวกับทางสำนักพุทธตรงนี้ท่านว่าอย่างไงบ้างครับ
เรื่องความไม่เข้มแข็งนี่ใช่ไหมคะก็คือจริงๆท่านบอกว่าการที่เราทำอะไรเนี่ยจำเป็นต้องออกมาบอก
ครับ
ทุกเรื่องเหรออารมณ์ประมาณแบบนี้นะคะมีหลายเรื่องที่ทำไปแล้วมันอยู่ในสารบบและทำมาตลอดอยู่แล้ว
อืม ครับ ครับ
นะคะมันก็เลยอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องพูดนะเพราะมันอยู่ในกระบวนการของมันอยู่แล้วนะคะก็จะเป็นแค่บางเรื่องเท่านั้นแหละที่เราจะออกมาพูดออกมาบอกมันก็เลยทำให้ดูว่าสำนักพุทธไม่เข้มแข็งหรือเปล่านะซึ่งท่านก็บอกว่าก็ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ
ทีนี้พอนักข่าวเนี่ยไปถามถึงเรื่องหมอปลา
ครับ
นะคะว่าจะทำยังไงจะมีการดำเนินการอย่างไรเพราะว่าจะได้ไม่เป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นไปต้องไปทำแบบนี้อีกนะคะท่านอนุชาก็บอกว่าก็ว่ากันไปตามกฎหมายอะไรที่ยอมไม่ได้ก็เป็นอาญาแผ่นดินก็ดำเนินการตามที่นักกฎหมายบอกในส่วนสำนักพุทธที่มีส่วนเกี่ยวข้องต้องดำเนินการนะคะก็ต้องทำไปไม่เช่นนั้นก็จะเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมติของมหาเถรสมาคมก็มีการเข้าไปดูแลพระสงฆ์และศาสนาอยู่แล้วโดยเฉพาะในเรื่องการกำกับดูแลพระตามลำดับชั้นและอยู่ระหว่างที่จะตั้งโทษในส่วนที่จะเกิดขึ้นแต่ละลำดับชั้นลงไป นะคะก็ยืนยันว่าไม่ใช่ว่าสำนักพุทธนิ่งเฉยทำไปแล้วแต่ต้องยอมรับว่าเรื่องศาสนานั้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเรื่องบางเรื่องบางทีจะให้ข่าวก็ต้องดูนะคะว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างไรอะไรเงี้ยบางทีเนี่ย
ครับ อืม
คืออันนี้เข้าใจในมุมแบบนี้เลยเพราะว่าอะไรไหมคะพอมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะถ้าพูดไปแล้วคนไปแปลความ
ครับ
ตีความผิดอ่ะ
อืม
ยุ่งเลยนะ
ไปอีกทางหนึ่งเลยนะครับความหมายไปคนละแบบกัน
ก็ยุ่งเลยแล้วหลายครั้งก็มันก็จะมักจะเป็นแบบนั้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะนำเสนอเรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนพอสมควรเหมือนกันนะคะทีนี้พูดถึงกรรมาธิการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรมีการเสนอร่างแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับพระสงฆ์4ฉบับให้มีโทษอาญาทั้งพระสงฆ์และสีกาที่ร่วมประพฤติผิดเรื่องนี้ท่านอนุชาก็บอกว่ามีการพูดคุยนะแต่ว่าต้องคุยกันในวงกว้างไม่ใช่ว่าจะอยู่กันแค่ภายในคุยกันเท่านั้นไม่อยากให้มีการลงลึกลงไปเกี่ยวกับศาสนาของเราไม่ใช่ว่าไม่เห็นด้วยกับคณะกรรมาธิการแต่ต้องมีการพูดคุยกันในวงกว้างไม่ใช่คิดว่าจะแก้ไขแล้วทำทันทีเพราะยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องพูดคุยกันไม่ใช่ว่าพอเกิดเรื่องแล้วต้องตัดสินใจทันทีทันใดเหมือนอย่างประเทศสหรัฐอเมริกาเกิดเหตุการณ์กราดยิงกันทุกปีอย่างไม่มีเหตุผลโดยเฉพาะในโรงเรียนต่างๆเขาก็ไม่เคยเปลี่ยนพรบอาวุธปืนเลยแต่เขาจะไม่ยอมให้ใครคนใดคนหนึ่งมาเปลี่ยนจุดยืนประเทศของเขาอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นข้อเปรียบเทียบนะ
ครับ ครับ อืม ครับ
บางทีก็คือต้องมีจุดยืนมีความเข้มแข็งตรงนี้เกิดขึ้น
อืม
นะคะการจะปรับเปลี่ยนอะไรบางทีก็ต้องดูเรื่องความเหมาะสมว่าปรับได้ปรับไม่ได้อย่างไรคือต้องรับฟังความคิดเห็นหลายส่วน
ครับ
นะคะไม่ใช่ว่าไม่เห็นด้วยเพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะสืบค้นข้อมูลเนาะพูดคุย
อืม ครับ ครับ
ข้อดีข้อเสีย
อืม
ต่างๆจุดแข็งที่มันควรจะเป็นนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีอนุชาออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะเรื่องสำนักพุทธเรื่องของ
ครับ ครับ
พระสงฆ์สีกาต่างๆเหล่านี้ที่กลายเป็นประเด็นกันขึ้นมา
อืม ใช่ครับขณะเดียวกันเนี่ยนะครับยังมีบุคคล ภายนอกนะครับบุคคลรายล้อมศิษยานุศิษย์ต่างๆที่ยังไม่พอใจแล้วก็ยังมีการร้องเอาผิดหมอปลาอย่างต่อเนื่องนะฮะอย่างเมื่อวานนี้ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางคุณสนธิยาสวัสดีนะครับก็มีการเข้าพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามเพื่อจะขอให้ตรวจสอบการกระทำของคุณจีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พวกนะครับภายหลังจากนำกลุ่มสื่อมวลชนแล้วก็ข้าราชการเนี่ยเข้าไปที่วัดหลวงปู่แสงแล้วก็มีการใช้วาจาจาบจ้วงนะครับ
ค่ะ
โดยประเด็นดังกล่าวนี้นะครับคุณสนธิยาบอกว่าที่ผ่านมาก็ยอมรับว่าการเคลื่อนไหวของคุณจิรพันธ์หรือว่าหมอปลาและทีมงานเนี่ยบางประเด็นก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมแต่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ครับการที่บุกไปที่
ใช่
สำนักสงฆ์หลวงปู่ของหลวงปู่แสงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หมอปลายอมรับว่าส่งทีมงานเข้าไปล่อซื้อโดยมิชอบ
อืมคือเป็นการวางแผนกันมาแล้ว
ตรงนี้ เป็นการวางแผนให้จงใจให้เกิดหลักฐานให้เกิดภาพดังกล่าวนี้ออกมาเนี่ยนะฮะคุณสนธิยาบอกว่าแม้ว่าคุณหมอปลาเนี่ยนะครับจะกราบขอโทษหลวงปู่แสงแล้วแต่ว่าการกระทำเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วก็เข้าข่ายการบ่อนทำลายพระพุทธศาสนา
ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม
และความผิดเนี่ยถือว่าสำเร็จไปแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็เลยขอให้ตำรวจกองปราบปรามตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าหมอปลาและทีมงานเนี่ยกระทำความผิดมีทั้งหมดกี่คนทั้งในส่วนของการบุกรุกการไลฟ์สดเหตุการณ์วันเกิดเหตุด้วยนะครับ และก็ยังบอกว่าขอให้ตำรวจกองปราบปรามรวบรวมหลักฐานในการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าคณะของทางผู้อำนวยการสำนักพุทธของจังหวัดยโสธรและก็ท่านนายอำเภอที่อยู่ในเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเข้าข่ายกระทำความผิดที่เกี่ยวกับการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยหรือไม่แล้วก็ให้มีการตรวจสอบในกรณีที่ภรรยาหมอปลาครับอ้างว่ามีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็เป็นการไปร้องทุกข์กล่าวโทษเมื่อวานนี้ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับขณะที่คดีที่เกี่ยวข้องดังกล่าวนี้นะครับในพื้นที่ก็มีสมาคมชาวยโสธร
อืม
แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับหมอปลารวม4ข้อหานะฮะ
ค่ะ
ในข้อหาสร้างพยานหลักฐานเท็จเพื่อให้บุคคลอื่นรับโทษทางอาญาพรบคอมพิวเตอร์พรบคณะสงฆ์แล้วก็อั้งยี่ซ่องโจรที่สภ.ป่าติ้วจังหวัดยโสธร โดยพันตำรวจเอกธวัชชัยสร้อยสวัสดิ์นะครับเป็นผู้กำกับการสภ.ป่าติ้วบอกว่าขณะนี้ก็ยังไม่ได้ออกหมายเรียกบุคคลใดเนื่องจากว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานยังไม่แล้วเสร็จครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับเพื่อจะให้การทำงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็รัดกุมผู้บังคับบัญชาดำเนินการแต่งตั้งคณะทำงานเกี่ยวกับคดีดังกล่าวขึ้นมาแล้วด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นในฝ้าของการดำเนินคดีกันไปแต่ว่า ในทางของหลวงปู่เองเนี่ยนะครับทนายอนันต์ชัยชัยเดชนะครับนำทีมงานเนี่ยเดินทางไปที่วัดป่าอรัญญาวิเวก บ้านไก่คำตำบลไก่คออำเภอเมืองอำนาจเจริญไปพบหลวงปู่แสงเพื่อจะสอบถามเกี่ยวกับการดำเนินคดีหมอปลาและทีมงานนะครับ มติที่ออกมาจากคณะศิษยานุศิษย์นะครับรวมถึงความตั้งใจความเจตนาแล้วก็ความมีเมตตาของหลวงปู่แสงนะหลวงปู่แสงบอกว่าให้อภัยทุกคน
ค่ะ อืม
จะไม่มีการดำเนินคดีใครทั้งนั้น และขอให้ลูกศิษย์ให้อภัยเช่นกันเพื่อให้เป็นอภัยทานเช่นเดียวกับหลานสาวของหลวงปู่แสงก็บอกว่าญาติพี่น้องน้อมนำคำสอนของหลวงปู่ในการให้อภัยแล้วก็จะไม่ดำเนินคดีกับใครทั้งนั้นเลยนะครับ
อืมค่ะนะก็เป็นเรื่องที่ยังคงต้องติดตามกันต่อนะคะเพราะว่าเป็นประเด็นเป็นกระแสสังคมนะคะทั้งในวงการสงฆ์มีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น
ครับ ครับ
นะคะก็ติดตามกันต่อ